ถ้ำผาเจาะ บ้านถ้ำผาเจาะ ตำบลเทพคีรี ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำภูประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ริมทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ อุดรธานีนาวัง เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นบริเวณบ้านผาเจาะ และอำเภอนาวังได้ทั้งหมด ภายในถ้ำมีความสวยงามตามธรรมชาติ และมีหุบเหว ซึ่งยังรอคอยนักสำรวจ เล่ากันว่าในสมัยที่สร้างพระธาตุพนม มียักษ์กุมพันตนหนึ่ง เตรียมสิ่งของใส่ตะกร้าไว้มากมาย เพื่อจะมาบรรจุในพระธาตุ ระหว่างทางได้พบกับยักษ์อีกตนที่ผาเจาะแห่งนี้ ยักษ์นั้นแจ้งว่าพระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้ว ยักษ์กุมพันเสียใจมาก จึงทิ้งตะกร้าไว้ที่นี่ กลายเป็นผาเจาะ